คือ ทำไมถึงบอกว่าคำถามนี้ดี ผมเองเคยเป็นหนึ่งคนที่ลังเลแบบนี้ ไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะ ให้ดูนี่ครับ ในความเรียบง่ายของตรงนั้นก็คือ พอเราตั้งโจทย์ขึ้นมาว่า cut หรือไม่ cut ดี cut หรือไม่ cut ดี สิ่งที่เราต้องคิดต่อทันทีก็คือ ถ้า cut แล้ว กราฟลงเราจะรู้สึกยังไง แล้วถ้าไม่ cut แล้วกราฟไปต่อ ความรู้สึกเรา จะรับไหวไหม นะครับทำไมผมถึงดูให้อะไรที่มันดูเป็นกลางขนาดนี้ เพราะอะไรรู้ไหมครับ ผมเคยเป็นหนึ่งคนที่ฟังการตัดสินและแชร์มุมมองปุ๊บ ผม cut ปุ๊บกราฟลงปั๊บผมชี้เลยครับ เพราะผมมาดูไลฟ์นี้แหละ พอร์ตผมเนี่ยก็เลย cut loss ขาดทุนไป ผมโทษได้ทุกอย่างยกเว้นตัวเองนะครับ แล้วมันทำให้ผมเสียเวลา เพราะฉะนั้นผมจะโยนแชร์เป็นการโยน choice ให้ก็แล้วกันว่า ถ้า ไปลองตอบคำถามดูนะครับ เชื่อไหมครับว่าผมเองยังย้ำกับพี่น้องเทรดเดอร์ทุกครั้งนะครับ ตั้งแต่เรามาแชร์ความรู้กันมาประมาณ 3 ปีเนี่ยจากหลายแพลตฟอร์มแล้วเนาะ คือมาถึงวันนี้ครับ การไม่เทรดก็เป็นการเทรดอีกหนึ่งรูปแบบ การรอก็ยังเป็น part ที่ใหญ่ที่สุดในการเทรดอยู่เหมือนเดิม นะครับ เทรดเดอร์ก็จะเข้าเทรด ตาม เขาเรียกว่าเทรดเดอร์นะครับก็จะรอเข้าเทรดตามแผนคำว่าการมีแผน มันก็เป็นจังหวะที่ใช่ในเวลาที่ใช่ มันไม่ใช่ตอนไหน เวลาไหนก็ได้ นี่คือเรื่องสำคัญ นะเพราะนั้น ใจเย็นให้ได้ นะครับต่อให้เราใจร้อนเราก็ต้องเรียนรู้ว่าเราจะหยุดแล้วจับตัวเองอย่างไรโอเคไหม สมมุติไม่คัดแล้วไปต่ออีกแล้วครับก็นี่แหละครับโหดแต่เช้าเลยวันนี้นี่แหละฮะ นี่คือสิ่งที่ เกิดขึ้นกับผมเคยเกิดขึ้นกับผมนะครับเมื่อตอน4ปีแรก ภาพจำที่ติดตา มันดันกลายเป็นการเทรดเนี่ยพอเราเทรดด้วยตัวเองและเราชนะด้วยการ overtrade เราจดจำไม่เคยลืมครับ ตอนที่เราพอร์ตแตกโดนลากแล้วพอร์ตแตกพอร์ตหาย เราก็ไม่เคยจำนะครับมันทำให้อยากจะเทรดแบบไม่มีแผนและใช้ความเสี่ยงที่เกินตัวต่อไปเรื่อยๆ แล้วผมก็อยู่ใน loop นั้นหลายปีเหลือเกินในช่วงเริ่มต้น นะครับแล้วผมก็จะย้ำเรื่องนี้เสมอนะเพราะวันนั้น ผมก็ได้ฟังใครบางคนมาแชร์แบบนี้แหละครับ แล้วผมก็บอกว่าผมจะไม่เป็นอย่างนี้ แม่นะครับสักพักผมก็ดันเป็นเองนะฮะก็เลยอยากย้ำเรื่องนี้กับพี่น้องเทรดเดอร์ทุกท่านนะ นี่แหละครับ สมมุติไม่ cut แล้วไปต่ออีกเหรอครับถูกต้องครับพอในวันที่กราฟเป็น sideway เป็นอย่างไรฮะ น้องไปแล้วน้องก็กลับครับทองคำ วิ่งขึ้นครับก็ต้องมีวิ่งลงฮะ ใช่ไหม วิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลงโอ้ยนายไปตั้ง stop loss ทำไมเดี๋ยวเจ้าก็สะบัดกินนั่น เนี่ยเมื่อวานเนี่ยถ้าไม่ตั้ง stop loss นะเปิด buy ไว้เนี่ยโหกราฟดีดขึ้นมาอย่างเงี้ย โหลุงนี้ไปตั้ง stop loss ดีกว่าสักพักนะครับ กราฟขึ้นมาอีกรอบนึงแล้วทุบลงไปแบบนี้แหละฮะ10,000 จุด โหลุงนี้น่าจะ cut loss นะ เนี่ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนที่ว่าเลยครับ ถ้าไม่ cut แล้วกราฟไปต่อพอร์ตเราก็ต้องหมด เรารับได้ไหมนะครับ เพราะจริงๆอย่างผมเองทุกครั้งที่เข้าเทรดณปัจจุบันทุกครั้งที่ให้แผนในห้องคลาสเรียน ผมยังย้ำเสมอนะว่าการเข้า เทรดนะครับ เราก็ต้องหาสิ่งที่เราสบายใจที่สุดแหละอย่างของผมคือ การวาง stop loss และคุมความเสี่ยงตั้งแต่แรก นะครับ ทำให้ผมสบายใจในการเทรดมากกว่า เนาะเพราะว่าผมแค่เลือกว่าผมไม่อยากระแวงหน้าระแวงหลังระแวงข่าวในตารางยังไม่พอยังต้องระแวงข่าวนอกตารางอีกนะ เนี่ยครับ และเส้นทางอาชีพของการเทรดเราคงไม่ได้อยากจะเข้ามาเพื่อเครียดและกังวลตลอดใช่ไหมเพราะนั้นเราก็เลยดีไซน์ผมเองก็เลยดีไซน์แล้วก็ออกแบบแนวทางการเทรดของตัวเองนะครับ เป็นการเทรดที่ ด้วยคอนเซปต์ที่เทรดน้อยลงผลลัพธ์มากขึ้นลดระยะเวลาการถือออเดอร์เพิ่มระยะการทำกำไร นะครับ คอนเซปต์ของการเทรดประมาณนี้